พาทุกคนไปงานที่ Chatrium Grand Bangkok กันค่ะ มาถึงนะคะจุดลงทะเบียนเขาก็จะเชิญผู้ร่วมงานทุกคนเนี่ยมาบริจาคของให้กับมูลนิธิปันกันค่ะ เป็นของที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เราก็จะได้นำไปทำประโยชน์ให้กับคนอื่นๆที่ต้องการได้ค่ะ บริจาคของกันเสร็จนะคะ ก็มาลงทะเบียนแล้วก็มีให้จับ Lucky Draw กันด้วย กิจกรรมแน่นตั้งแต่ต้นงานเลยค่ะ ก็ได้เจอกับพี่โรสนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีที่เชิญมาร่วมงานในวันนี้ค่ะ กิจกรรมแรกเลยนะคะ เราก็จะไปเดินทัวร์โรงแรมกันค่ะ วันนี้นะคะก็ได้ดูห้องพักของโรงแรมนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเป็นที่ฮอตฮิตมากๆ ก็เลยได้ดูแค่ room type เดียวนะคะ ซึ่งก็เป็นห้องที่ดูแล้วแบบอยู่สบายมากๆเลยนะคะ ในห้องก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะคะ แล้วก็มีอ่างอาบน้ำด้วยที่เป็นกระจกบานใหญ่ๆเนาะ แล้วก็สามารถเปิดเห็นมาทางห้องนอนเลย ก็มีความเซ็กซี่เบาๆนะคะในส่วนนี้ เสร็จแล้วนะคะก็ไปรับ Welcome Drink กันค่ะ จำชื่อไม่ได้แล้วแต่จำได้ว่าประทับใจเมนูนี้มากนะคะ เป็นเหมือนแบบน้ำเก๊กฮวยผสมมะนาว แล้วก็เติมสไปรท์แบบสดชื่นเหมาะกับวันอากาศร้อนๆมากๆ ถ้าใครจัดงานที่นี่ก็สามารถ request เมนูนี้นะคะ เป็นเมนูเครื่องดื่มเอาไว้เสิร์ฟแขกได้ นี่ก็เป็นส่วนเล็กๆ น่ารักน่ารักของที่นี่นะคะ ซึ่งใช้จัดพิธีได้เหมือนกัน แล้วก็มีวิวศาลาที่นิยมใช้เป็นจุดรับตัวค่ะ มาลองดูห้องฟังก์ชันที่ใช้จัดงานกันบ้างนะคะ ห้องนี้ก็เป็นห้องขนาดเล็กนะคะ จัดงานหมั้นได้หรือว่าถ้าแขกประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ท่าน ก็ทำโต๊ะกลมทานอาหารได้เหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นบริเวณของร้านอาหารทางด้านล่างนะคะ ก็มีเครื่องจักสานประดับเป็นเอกลักษณ์ และนี่ก็เป็นห้องฟังก์ชันอีกห้องหนึ่งที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาค่ะ มีบริการนวดนะคะ ซึ่งก็สามารถใช้บริการในงานแต่งได้อะถึงเวลาแล้วนะคะ เรามาเดินเข้าห้องบอลรูมกันค่ะ ซึ่งห้องบอลรูมที่นี่นะคะ เพดานสูงมากๆ แล้วก็มีเอกลักษณ์นะคะ ก็คือไฟบนเพดานเนี่ยสามารถเปลี่ยนสีนะคะ ตามซีนต่างๆ ที่ต้องการได้ด้วยและนี่ก็คือทีม Wedding Sales แล้วก็ Event Sales ของที่นี่ใจดี แล้วก็ดูแลดีกันทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เชิญพวกเรามา มาเริ่มงานกันนะคะ ก็มี Presentation นะคะ เปิดให้เราดูว่าการจัดงานแต่งงานจะออกมาเป็นแบบไหน แล้วก็ถึงเวลาอาหารที่ทุกคนรอคอยกันแล้วค่ะ จะบอกว่าอาหารที่นี่นะคะ ดูน่ากินมากๆ แล้วก็มีหลากหลายมากๆเลยนะคะ ทั้งไทยทั้งเทศ อาหารอินเดียก็มีนะคะอ่ะเรามาชิมกันนะคะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยกันดีกว่าค่ะ จะได้ลองกินได้หลายอย่างนะคะ น่ากินทุกอย่างเลยอะแบบสีสันสดใสแล้วก็ทำสดๆตรงนั้นเลยอ่ะได้ครบเกือบทุกอย่างแล้วนะคะ แวะมาดูของหวานกันอีกนิดนึงค่ะ ที่นี่ก็มีของหวานที่ มีเอกลักษณ์มากมายเลยนะคะ แล้วก็อันนี้หมูแดงหมูกรอบอร่อยมาก กองทัพเดินด้วยท้องค่ะไปช้อปปิ้งอาหารมาเสร็จเรียบร้อยก็กลับมาที่ที่นั่งนะคะ มาชิมกันเลยดีกว่าค่ะ เลือกชิมก๋วยเตี๋ยวก่อนเลยนะคะ จะบอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวโรงแรมอะ่ะ คือมันแบบเข้มข้น มันอูมามิ แล้วมันก็ อร่อยอะค่ะ มันเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะที่ให้หมูมาแบบจุกๆเลย แล้วก็มีตับชิ้นใหญ่มากๆ รสชาติก็คือดีมากอย่างที่บอกไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวโรงแรมเลยนะคะ ใครชอบเมนูก๋วยเตี๋ยวนะ ก็มาที่นี่ได้เลยนะ มาจัดงานที่นี่เบลเชื่อว่าแขกประทับใจกันทุกคนแน่นอนนะคะ แล้วก็ของชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่ไปเอามาจากซุ้มต่างๆนะคะ หมูแดงกันก่อนเลย หมูแดงหมูกรอบ อร่อยมากนะคะ คือไม่เหนียวอะแล้วก็แบบนุ่มซอสก็อร่อยนะคะ จะทานเปล่าๆหรือว่าทานเป็นข้าวก็ได้อ่านี่ก็เป็นวิวตอนเย็นให้ดูอีกทีที่ชอบมากๆนะคะ และเราก็ได้รางวัลมาด้วยในค่ำคืนนี้ พร้อมของที่ระลึกนะคะ ติดไม้ติดมือกลับบ้าน ก็จะมีเป็นลูกอมนะคะ แล้วก็จะมีขนมประจำวันนะคะ ของที่นี่เขาเจ็ดวันเจ็ดอย่างเลยนะคะ แล้วก็ข้างในถุงนะคะก็ยังมีเป็นแพ็กเกจของโรงแรม ซึ่งถ้าใครสนใจจะจัดงานที่ Chatrium Grand Bangkok นะคะ หรือว่าที่อื่นๆของ Chatrium เนี่ย ก็สอบถามเบลมาได้นะคะ อยากพาทุกคนไปจัดงานมากๆ ดูสิคะความน่ารักก่อนกลับยังมีของฝากติดไม้ติดมือด้วย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ชวนมาขอบคุณค่ะ